จบแม่งมา
นิ่งเนาะ
ขนาดน้ำตาลใช่เนาะ
อืม
บ่พอแล้วคนผู้เดียว
ไอ้ขมิ้งกินแซ่บ
มันกินได้เผลอ
คงหวังจะเป็นใหญ่ปีหน้าเลย หลาย เป็นได้ เอาขี้งัวมาใส่ขี้งัวนะ
อืมมันซุ่มซะนะก็ จักสิส่ำใดแหละเนาะหมากดก
ขี้งัวมาใส่มันไง
ว่าจะกินแซ่บเนาะ
ว่าบ่มัก ซักบ่มักกินเนาะ
อืม
ปานใด
มันกินได้ มันออกแม่นแม่น <laughs> ปะจุกมันซักมันกินสำเร็จมันออกแม่นแม่นอยู่
นี่เหรอ
มันมักดูดูกับเวียก
อ่า
ดูนะกับเวียก
แม่นคือกระเทยกล้วยขอไข่ไหน ช่วยโอ้ยแต่มีพ่อเนาะ ทำหน่อยด้วยทำหน่อยด้วยแบบนี้
โอ้
นำถ้าตำซ้ำสิกินแต่ละเทือกับมัน กินสมได้ตำบักม่วงตำยังไง
อันนี้บ่เกินสามคำแล้วกินพอ
ขันไก่กับตัวนึงมันจะเพียมา หนึ่งสองตัวด้วยหนึ่งสองตัวด้วยคอยตัวนึงผู้เดียวเจ้าก็แม่คอยก็ไม่เท้าตามคนตัวนึง ไหวบอกก็ว่าตัวนึงมันกินเดียว
อืม เราอยากสมเราเฮ็ดได้เนาะ
มันกินได้
อืม
อืม
ใช่มาเศร้าด่ะ
เห็นบ่
ฮะ เป็นกระเทยกล้วย
<laughs>
ก็หมอกินสมหมดได้กับม่วงไต
โทรหาก็บ่รับสายไป ทำหู
ห้าทุ่มเบา
ผู้บ่าวน้อย
เฮ็ดเวียกเด้บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์ก็บ่ได้เปิดเสียง มีแต่มาเบิ่งแล้วก็โทรกลับได้สามสี่สายเนี่ยมันต้องได้โทรกลับ ข้านอยากเปิดเสียงนำข้าน
ผู้บ่าวโทรนำ
บ่มีแค่แน่ เออผู้ใดโทรก็อยากขี้ข้าน
อืม
ขยันบ่อยากขับมันนะ
อืม
ให้หับโทรกลับเข้าแล้วก็แล้ว นำข้านหมู่ไปนั่งนำหมู่มีแต่คนโทรอะนะ กิน
นี่ก็นี่ก็กระเทยคือกันอีก
พ่อบ่
<laughs>
เป๊ปซี่ได้เราใส่เนาะ บ่ได้ซื้อมาเด้
รำคาญต่างนี่เลย กูรำคาญต่างนี่อะไรโทรศัพท์ตริ้งมามันเฮ็ดกินกินข้าวกับบ่แล้วฟ้าวตัวนายว่าผู้ตัวนั้นผู้นั้นโทษผู้นี้โทษมึงบ่
เออ
ไม่สาว
ต่างหยังกับอีพัน
สาวโสด
อีพันเนี่ยมาคนโทษถามหนีมึงแต่คนโทษถามอีสังคนโทษเอาไปโซ่
ไม่ว่าแนวม่วนแท้
อืม สาธุนะครับให้โทษไปจบนะ
โอ้นี่จนกระตริงจนกระตริง
โทษ โทษไม่เบียกคือกันนะ
มาอยู่น้ำเฮานี่บ่พอซ้ำนี่โว้ยถ้ามันบ่ปิดเสียงไว้นี่
บ่
ประมาณสามสี่สามคนโทษนะ
หันจักซ้ายแหละหึ เอ้บ่มีไผโทร
เนี่ย
โอ้
ไม่ได้หับนะ หนึ่งสองสามสี่
พัน นั่งอยู่ภายน้ำหมูก็โทรอาโล อัน
อ้าวลุงคำลา